สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวแต่งหน้านะคะ โอเค อันนี้นะ อันนี้คือแป้งพับนะคะ ทำไม่เป็น
ไม่ต้องทำ พูดด้วยสิเหมือนที่หนูเคยพูดอะ
อันนี้คือแป้งพับ ที่เป็นแบบคิตตี้ แล้วก็มี ลิป แล้วก็มีพิษ อาชาโดปตา อันนี้ก็เกลี่ยๆไปนะคะ
แสงมันส่อง
นี่ ทาข้างฝั่งนี้ก่อน หน้าผากต้องทาเยอะๆนะคะ
สวยยังคะ
ต้องทาตรงแบบขอบขอบตาด้วยนะ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนตรง อันนี้ตรงแก้มตรงหน้าผากอะไรนี้ ต้องทาตรงตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วต่อไปก็อีกข้างหนึ่งนะคะ นี่ข้างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็อีกข้าง ทาหน้าผากก่อนเลย ต่อไปก็ทาสอง ทำแล้วแม่
โอ้โหสวยจัง
นี่นะคะ นี่ พอแก้เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ต้องทาตรงคอด้วย จะได้เหมือนตรงหน้า
เสร็จยังคะทาลิปได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ ใกล้ทาแล้วค่ะ แม่แต่งตัวให้เสร็จก่อนเถอะ โอเคค่ะ ต่อไปเราก็ต้องทาลิป นี่นะคะลิปสีแดง ทาอ่อนๆพอ แค่นี้พอนะ ถ้าใครชอบอ่อนๆก็ทาแค่นี้พอ ขอคาตำบัด
ทำไรอ่ะ
เอามันจะเขียนไม่ได้ไง
โอ้โหเขียนตาด้วย โอ้โหเขียนตาด้วยเหรอไม่ต้องเขียนก็ได้มั้ง
เขียน
จบยังคลิปอ่ะ
นี่ค่ะ ต้องใช้ของอันนะ
สวยจัง
โอ้เปิดมือ เย้
เสร็จยังคะสวยยังคะ
อย่าพูด โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย